VTR ประกอบการประเมินการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา นายสมศรีพุ่มจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสุวรรณวารี โรงเรียนบ้านสุวรรณวารี เป็นสถานศึกษาขยายโอกาสขนาดกลาง ที่จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับปฐมวัย ถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีจำนวนครูและบุคลากรทั้งหมด 18 คน จำนวนนักเรียนทั้งหมด 187 คน องค์ประกอบด้านที่ 1 การกำหนดนโยบาย วิสัยทัศน์ พันธกิจ และการมีส่วนร่วม การกำหนดวิสัยทัศน์ นโยบาย พันธกิจ และการมีส่วนร่วม ได้ความร่วมมือจากทุกฝ่ายทั้งคณะครู กรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจของโรงเรียน การประชุมหาความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน ผู้ปกครอง ครูและบุคลากรภายในโรงเรียน เพื่อกำหนดเป็นนโยบายวิสัยทัศน์และพันธกิจ เพื่อให้สอดคล้องต่อบริบทของโรงเรียน และตอบสนองต่อการส่งเสริมการเรียนรู้ของชุมชนให้มีประสิทธิภาพ องค์ประกอบด้านที่ 2 การบริหารจัดการการเรียนรู้ การพัฒนาหลักสูตร การบริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้มีคุณภาพนั้น จะต้องทำความร่วมมือทางการศึกษา ร่วมกับหน่วยงานภายนอก เพื่อพัฒนาครูผู้สอนและบุคลากรทางการศึกษา และผู้เรียน ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูผู้สอนได้ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในการจัดการเรียนการสอน องค์ประกอบด้านที่ 3 การบริหารจัดการทั่วไป งานบริหารบุคคล อาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การสนับสนุนให้บุคลากรได้พัฒนาศักยภาพทางการสอน โดยสนับสนุนครูผู้สอนให้เข้าอบรม ส่งเสริมให้มีการบริหารสภาพแวดล้อม ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน แบ่งการกระจายอำนาจการบริหาร งบประมาณ บุคคล อาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้บุคลากรได้รับผิดชอบตามรายงานต่างๆ จัดหาทุนการศึกษาจากหน่วยงานภายนอก เพื่อจัดสรรให้กับนักเรียนที่มีความขาดแคลน ยากจน และมีการติดตามดูแลเยี่ยมบ้านนักเรียนเป็นประจำและสม่ำเสมอ องค์ประกอบด้านที่ 4 การพัฒนาตนเอง พัฒนาวิชาชีพ พัฒนาครู และการเป็นผู้นำทางวิชาการ เป็นผู้นำในการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพอยู่เสมอ โดยการแสวงหาความรู้จากการเข้าร่วมอบรมออนไลน์ในหลักสูตรต่างๆ เช่น หลักสูตรกิจกรรมมีการปฏิบัติกลุ่ม PLC เรื่องประสบการณ์การจัดการเรียนการสอนในศตวรรษที่ 21 โครงการขยะให้ชีวิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมให้บุคลากรได้มีการพัฒนาตนเองด้านวิชาชีพ โดยการศึกษาต่อจนจบการศึกษาในระดับมหาบัณฑิตจำนวน 5 คน และกำลังศึกษาอยู่อีก 2 คน และส่งเสริมให้ครูเข้าร่วมอบรมในหลักสูตรที่สามารถพัฒนาศักยภาพด้านการสอนให้ทันต่อโลกปัจจุบันได้ องค์ประกอบด้านที่ 5 งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย การมีส่วนร่วมกับงานกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 3 ทำหน้าที่เป็นประธานกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาในการประสานส่งเสริมและสนับสนุนซึ่งกันและกันในการพัฒนาคุณภาพยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน เป็นตัวแทนผู้บริหารสถานศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 3 ประสานงานกับหน่วยงานข้างเคียง เข้าร่วมการประชุมต่างๆในการประชุมระดับอำเภอ เป็นผู้นำจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมหน่วยงาน กิจกรรมวันครู องค์ประกอบด้านที่ 6 การรักษาวินัย คุณธรรม และจริยธรรม การปฏิบัติตนเพื่อเป็นแบบอย่างให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา เช่น การปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่พอเพียง มัธยัสถ์อดออม การแต่งกายที่ถูกต้องถูกระเบียบ เหมาะสมต่อวิชาชีพ การปฏิบัติงานด้วยคุณธรรมและจริยธรรม การแสดงออกซึ่งความรักในวิชาชีพ และจิตวิญญาณความเป็นครู
ผลที่ได้จากการดำเนินงานสู่การปฏิบัติ รางวัลโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 2 ดาว ความร่วมมือจากชุมชน และมูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทย สร้างโรงกรองน้ำพร้อมระบบ จำนวน 257,500 บาท
โดยได้รับการสนับสนุนจากชุมชนในการก่อสร้างตัวอาคารโรงกรองน้ำจำนวน 109,500 บาท และได้รับการสนับสนุนงบประมาณขุดเจาะบ่อบาดาลและติดตั้งระบบกรองน้ำสำหรับการอุปโภคและการเกษตรมูลค่า 148,000 บาท รวมทั้งสิ้น 7,500 บาท
แผ่นดินที่เคยเป็นถิ่นคนกล้า แผ่นดินทองแสงธรรมนำปัญญา
ผลผลิตที่ได้จากกิจกรรมโครงการส่งเสริมผลผลิต
สร้างคุณค่าให้สำเร็จ ดังเพชร
จากอาหารกลางวันนักเรียนภายในโรงเรียน
ปรัชญาคุณธรรมนำความรู้ ควบคู่กับความพอ
และ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 สมัครใจเข้ารับการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต 100%